ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอย 2 ตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ 25 นะครับ พฤษภาคม พศ 2564 นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับหวยฮานอย 2 ตัวเน้นรูดนะครับ เลขที่ผมให้ไปนะครับ เน้น 5 กับ 7 นะครับ เน้นรูด 5 กับ 7 นะครับ เน้นรูด 5 นะครับ ก็มา 85 นะครับ ในรอบปกตินะครับสำหรับรูด 7 นะครับ ก็มา 75 นะครับ ในรอบ VIP นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็มาอย่างละชุดนะครับ มา 85 นะครับ แล้วก็มา 75 นะครับผม ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็ยังเป็นอะไรที่ไม่ลงล็อกนะครับ เลข 3 ตัวนะครับ ก็หวิดเข้าโต๊ดนะครับ ให้ไปนะครับ 578 นะครับ เลขที่ออกนะครับผม 658 นะครับ ยังอีกนะครับ 3 ตัวยังไม่แตก 3 วันแล้วนะครับ ยังหลุดอยู่นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอย 2 ตัวเน้นรูดนะครับ ก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมเลขที่ผมได้มานะครับ ในงวดวันที่นะครับ 25 นะครับพฤษภาคม พศ 2564 นะครับ เน้นนะครับ เน้นรูด 2 กับ 8 นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่น 2 นะครับ ก็จะมี 32 นะครับ 28 นะครับ 02 นะครับ แล้วก็ 52 นะครับสำหรับเด่น 2 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็รูดเลยนะครับ ก็มาดูนะครับ เด่น 8 นะครับ ก็จะได้ 83 นะครับ 89 นะครับ 08 นะครับ 08 08 แล้วก็ 85 นะครับ ครับผมก็จะกาวงกลมนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ ก็จะมี 32 นะครับ 28 นะครับ แล้วก็ 89 นะครับ แล้วก็ 83 นะครับ แล้วก็ 80 นะครับ แล้วก็ 02 นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ 6 คู่นะครับ นี่นะครับ สำหรับ52นะครับ52นะครับ52กับ85นะครับเป็นตัวรองนะครับ รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับเลขนะครับ ที่วงกลมสีแดงไว้นะครับ6ตัวนะครับก็สามารถเอาไปชมได้นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับ ในเลข6ตัวนะครับมาแน่นอนนะครับ สำหรับเมื่อวาน2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ7กับ5นะครับก็มานะครับ มาทั้ง2นะครับ7ก็มา5ก็มานะครับรูด5ก็จะเข้า85นะครับ กับ57นะครับรูด7ก็จะเข้า75นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ ก็เข้าต่องวดนะครับสูตรนี้ก็พลาดยากนะครับสำหรับฮานอยเม็ดเดียวเมื่อวานนะครับก็เข้าเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งนะครับ ครับผมก็มาดูชุด3ตัวกันเลยนะครับ ชุด3ตัวก็จะมี532นะครับ028นะครับแล้วก็089นะครับ สำหรับตัวเลขชุด3ตัวนะครับ ก็จะให้เด่นนะครับทั้ง3นะครับเมื่อวานนะครับ ก็ยังอีกนะครับเมื่อวันก่อนก็ยังหลุดนะครับยังหลุดตัวเดียวอยู่นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับก็หลุดตัวเดียวนะครับหลุดเลข6นะครับผม แอดมินได้578นะครับ ส่วนเลขที่ออก685นะครับเมื่อวาน3ตัวนะครับวันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับผมพี่น้องกับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดคิมพารวยนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ